สวัสดีครับพบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมวันนี้ก็พามาหาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม นี่ครับผม ของอร่อยอีสานนะผม แมงกินูนครับผม ตัวเล็กครับผม นี่ครับผม อร่อยอร่อยครับผม ไปพา เอฟ ซี ไปเก็บด้วยกันครับผม นี่ครับผมลักษณะเขาอยู่ครับผม กินใบไม้ครับผมนี่ เยอะครับผม เดี๋ยวให้ดูครับผมนี่ เยอะเลยนี่ แมงกินูนครับผม นี่ นี่ครับผม แมงกินูน ถ้าเก็บครับผมต้องเก็บเบาๆครับผมเลยถ้าเก็บแรงๆก็ไปหมดเลยครับผม บินเลย นี่ครับผม เก็บง่ายครับผมเก็บง่าย นี่ เก็บง่ายๆครับผม ดีโอ้เยอะ บินว่อนเลยครับผม นี่ครับผม เมนูก็คั่วแจ่ว ลาบครับผมตำดิบ แถวอีสานก็เรียกว่าป่นเนาะครับเนาะ ป่นก็ต้องเอาไปตำก่อนครับผม แล้วก็ใส่พริกหอมข้าวคั่ว ลักษณะเขาอยู่ครับผมนี่เต็มเลยครับผม เก็บ ปั๊บ ปั๊บ ฟืบ เอาขวดรองครับผมเพราะว่าขยับนิดเดียวร่วงเลยครับผม นี่วิธีเก็บครับผม นี่ อร่อยครับผม ออกรสชาติมันๆครับผม แล้วแต่คนชอบครับผม แต่ทางอีสานนี่ขึ้นชื่อเลยอร่อยครับผม กินกับอะไรก็อร่อยครับผมนะ วิธีเก็บครับผม เขาอยู่ก็จะอยู่ไหมครับตามต้นไม้เลยขึ้นมาจากดินครับผมนี่ขึ้นมาจากดิน นี่ครับผม เก็บง่ายๆ เข้าขวดไปเลย นี่ก็เข้าขวดไปเลยครับผมนี่ นี่ บินว่อนเลยครับผม นี่ครับผมครึ่งขวดแล้วครับผมเก็บห้านาที เยอะครับผม กินใบฝรั่งครับผม นี่ ฮึบ นี่ครับผมแมงจีนูนครับผมอ่ะ โอ้เต็มต้นเลยครับผม นี่ครับผมโอ้เยอะ นี่ครับผมวิธีเก็บ ง่ายๆเลย นี่ครับผม ฟึบ นิดเดียวครับผมร่วงใส่ขวดเลย ถ้าจับแรงมันบินไปหมดครับผม อาหารฤดูกาลของภาคอีสานครับผม แมงจีนูนครับผม ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นจักจั่นครับผม นี่ครับผม เก็บง่ายๆครับผมวิธีเก็บ ถ้าเขย่าก็ร่วงครับร่วงอยู่แต่ว่ามันบินครับผมมันบิน นี่ครับผม นี่สามสี่ตัวเลยครับผมเนี่ย นี่ครับผม ว้าว ดูครับผม เก็บง่ายๆครับผม มันอยู่ต้นฝรั่งต้นมะขามครับผมประมาณนี้ครับผมแล้วก็ต้นดูประดู่ครับผมต้นประดู่ อันนี้เห็นก็ต้นฝรั่งครับผม นี่ครับผม นี่ นี่ครับผมโอ้สวยๆเลยครับผมฟ้า เก็บง่ายๆครับผม โอ้บินเลยครับผมบินเลย ลักษณะครับผมโอ้ยสุดยอดครับผมเยอะมากครับผม คนก็เยอะครับผมคนก็มาเก็บเยอะครับผมประมาณร้อยกว่าคน คนมาเยอะครับผมทั้งหมู่บ้านนะผม สังเกตดูไฟเขาหนุนครับผมเขามาเก็บครับผมนู่น ไฟนู่นกับไฟครับผมนู่นนู่นนู่นไฟคนเต็มเลยครับผม ว่านานๆทีเนาะปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งครับผม ถ้าเขย่าต้นก็ จะร่วงหมดครับผมแล้วก็ ร่วงก็เก็บไม่ได้ครับผมมันบิน ไม่ถึงพื้นครับผม ปกติมันจะร่วงครับผมอันนี้ไม่ร่วงครับผมบิน ลองเขย่าดูแล้วครับผมเพราะว่า บินนะผม ก็ต้องอาศัยเทคนิค โอ้เยอะจริง แอบแอบแอบ แบบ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  แบบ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  เอฟ ซี แนะนำได้ครับผมจะเก็บยังไงให้เร็วครับผม เราเก็บได้เยอะครับผม บางท่านเก็บได้เป็นกระสอบครับผมอันนี้เรื่องจริงครับผมเรื่องจริงเก็บได้เป็นกระสอบจริงๆ เก็บเร็วมากเลย นี่ครับผม อือหือร่วงไม่ได้ครับผม เยอะจริงๆครับผมเยอะจริงๆมีทุกต้นมีทุกใบ เก็บเพลินเลยครับผม นี่ครับผมไฟเข้ามาเก็บครับผมไปดูครับผม นี่ หาดูครับผมได้เยอะได้น้อย นี่ครับผม ถือว่าเยอะครับผมเยอะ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  นี่ครับดูคนครับผมมาหา แมงจีนูนครับผมเนี่ยประมาณร้อยกว่าคนครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม เดี๋ยวไปดูครับผม เพิ่นว่าเมื่อวานเพิ่นเก็บได้เป็นกระสอบ นี่แหละครับผม คนนี้แหละ เพิ่นว่าได้เป็นกระสอบ
นี่นะครับได้กระสอบครึ่งครับ
นี่ครับผมไหนมาดูหน่อย
ครับผมครับ
อู้คือหลายแท้นี่ป๊า
หูดัง
ดเถอะของแท้ครับผม
หูดังร้ายเขาสิแล่นมา
นี่ดูไฟครับผมนู่น เขามาหาแมงกินูนครับผม อากาศร้อนๆก็ออกมาสวนมาหาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม อีสานบ้านเราครับผม นอนอยู่บ้านก็เปลืองไฟครับผม
ตกใจพวกกระเล่น
อืม อันนี้ก็อร่อยนะผมนะทอดกรอบครับผมนี่ ทอดกรอบครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ลา เอฟ ซี เพียงเท่านี้ครับผมฝากขอบคุณที่รับชมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม ลาตรีสวัสดิ์ครับผมขอบคุณครับ